อ่ะพี่น้อง คอนสองของเขียวคอนเดิมครับพี่น้องสิลงบ่มารวมแล้วครับ อยู่บนพะเนียดครับพี่น้อง คือบ่เหียกล่ะ ต้องหาคือบ่เห็นเอาเนาะ เขาจะขี่ใส่หัวอยู่นั่นไหม นกเจ้าตีนสิขี่ใส่หัวครับนก ต่อบ่ขันจะค่ำเลย โอ้ยในป่าก็ยังมีรถเก๋งมาเนาะนี่ครับซ่อมรถว่าจังได นี่ครับ อยู่ใกล้ๆพะเนียดผมละ รถเก๋ง Honda Accord โอ้ซีวิกซีวิกครับพี่น้อง นกกำลังสิเข้ากัน รถก็มาครับบัดนี้ ติดแล้วครับพี่น้องโอ้โหเผื่อแป๊บเดียวแพ้รถ แต้มสองครับผลงานของเนี่ยอาจารย์ลาแต้มสอง เรียบร้อยครับกระลอกพร้อมโอ้สะพอนของผมบ่ขัน ว่านกคือบ่ขันคือบ่เหี้ยก็ว่ากระลอกมาเฝ้า แต่สร้างเด็กกระลอกมา เรียบร้อยเบิ่งนำกันพี่น้อง